ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นอกจากเราจะต้องไปเลือกตั้งสสแล้ว เรายังต้องไปออกเสียงประชามติกันด้วย ประชามติจำเป็นแค่ไหน ถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยจะเป็นอะไรไหม แล้วผลของประชามติจะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ชวนทำความเข้าใจเรื่องนี้กันก่อนไปเข้าคูหาใน The Active Explainer เรื่องซับซ้อนแค่ไหนก็เข้าใจได้ในคลิปเดียว แน่นอนค่ะว่าการไปออกเสียงประชามติเป็นสิทธิและหน้าที่ของประชาชนคนไทย ในบัตรสีเหลืองที่เราจะไปกากันเนี่ยก็จะมีคำถามที่ระบุว่าท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ในบัตรเนี่ยก็จะมีช่องให้กา เห็นชอบ ไม่เห็นชอบ ไม่แสดงความเห็น ตรงนี้ค่ะทุกคนเป็นสิทธิ์ของทุกคนเลยค่ะว่าจะเลือกกาช่องไหน แต่ทีนี้เราลองมาย้อนทำความเข้าใจกันหน่อยว่า กว่าจะเดินทางมาถึงการทำประชามติคำถามแรกเนี่ยไม่ได้มากันง่าย ๆ เลย ความพยายามแก้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 เหตุผลหลักๆเลยก็คือต้องการรื้อกติกาที่หลายฝ่ายมองว่าร่างโดยคสช.หรือคณะรัฐประหาร จนทำให้เนื้อหาหลายเรื่องอาจไม่เป็นประชาธิปไตย เช่น ให้อำนาจองค์กรอิสระมากเกินไป จนทำให้โครงสร้างการเมืองบิดเบี้ยว ที่สำคัญคือยังมองว่ารัฐธรรมนูญ 60 ลดทอนสิทธิของประชาชนแล้วกว่ากระบวนการจะมาถึงการออกเสียงประชามติคำถามแรกได้ ก็ใช้เวลาหลายปีในการยื่นแก้ไขร่าง และถูกปัดตกโดยสวชุดเดิมมาตลอด ร่างแก้รัฐธรรมนูญทั้ง 14 ฉบับ ไม่เคยได้เสียง 1 ใน 3 จากสวเลยสักครั้ง เพราะนับตั้งแต่ปี 2563 ถึงปี 2565 รัฐสภาอภิปราย ลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหมด 5 รอบอีกทั้งฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้าน และภาคประชาชน ก็ล่ารายชื่อเพื่อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อยื่นเสนอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ 60 มากถึง 26 ครั้ง แต่มีครั้งเดียวที่สำเร็จ คือการแก้ไขระบบเลือกตั้งโดยพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งให้สามารถใช้บัตรเลือกตั้ง 2 ใบได้ คือบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต กับแบบบัญชีรายชื่อการออกเสียงประชามติในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ จึงถือว่าเป็นด่านแรกของการแก้รัฐธรรมนูญ 60 และแน่นอนยังเหลืออีกหลายด่านเลยค่ะ ถ้าเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเห็นชอบ การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ว่ากันต่อ ถ้าเสียงส่วนใหญ่บอกว่าไม่เห็นชอบ ทุกอย่างก็ต้องยุติลง แล้วถ้าเกิดกรณีเสียงข้างมากกาช่องไม่แสดงความเห็น นั่นก็อาจหมายถึงการทำประชามติครั้งนี้ไม่มีข้อยุติว่ากันตามตรงก็อาจจะสูญเสียงบประมาณไปเปล่าๆ แล้วถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติล่ะจะเป็นอะไรไหม ตามกฎหมายก็ทำได้นะ แต่ต้องมีการแจ้งเหตุความจำเป็นล่วงหน้ากับทางกกต.ก่อน ตามขั้นตอนที่กกต.ระบุไว้ ไม่งั้นเนี่ยก็จะถูกจำกัดสิทธิการมีส่วนร่วมทางการเมืองค่ะ ก็คือจะถูกตัดสิทธิ์เข้าชื่อเสนอคำถามประชามติต่อคณะรัฐมนตรี ถูกตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตัดสิทธิ์ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองหรือข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง ตัดสิทธิ์ดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่น หรือตำแหน่งอื่นตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หนึ่งเสียงของเรามีความหมายค่ะ ไม่ว่าคุณจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ก็เป็นตัวแปรสำคัญในการกำหนดโครงสร้างทางสังคมนะคะ ไปเลือกคนที่ใช่กาพรรคที่ชอบ แล้วอย่าลืมไปออกเสียงประชามติ เพื่อจะได้ไม่เสียสิทธิ์กันนะคะ